นกปากหางครับเอ้ยเต็มเลย ครับ <laughs> ตอนนี้เขาก็มาถึงไม้เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเตรียมสแตนแล้วเนาะ ให้สแตนแล้วก็ ผสมเหยื่อ เหยื่อก็ผสมไว้แล้วครับบ่มไว้แล้วก็ มาคลุกน้ำไปซื้อนี่ครับผมลงเหมือนเก้าห้องนี้แหละ บรรยากาศ ลมครับหนาวอากาศเปลี่ยนตั้งเมื่อวานแล้วเมื่อวานก่อนแล้ว เย็น ปลาไงมันเลยบ่กินเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมื้อนี้ มาลุ้นปลากระมังครับผมตัวดีๆมื้อนี้ก็ สิเล่น สิบเอ็ดขั้นครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อน มีอาการครับลงได้สองขั้นไม่แรกเข้า ไปละ อืม ไปดีครับ อืม ชัวร์ ไม่รู้ว่าปลายังเด้อ ตัวเป็นไงเด้ นี่ครับผม <laughs> เต็มแรกก็เป็นกระมังครับผม ใส่รองฝ่ามือนิดๆครับ <laughs> คันนี้ครับคันนี้ครับ ย้อนตึกเลยไหม ไปแล่นไปวะ อืม มัน ไม่รู้ว่าปลาคือยังหนัก <laughs> หนักเยอะคือได้กู <laughs> เอ้า ปลาติ นี่ว่าสู กระมังกระมังกระมังโอ้หมุนติ้ว กระมังกระมัง <laughs> ก่อขางครับ กระย้อนแม่นมันบ่สูเนาะตรงนี้ตัวซ้ำนี้นึงก่อขาง <laughs> ตัวที่สองครับไม่แรก ลงไปก่อนหาขั้นครับผม นี่เฮ็ดสแตนเพิ่มครับ <laughs> ตีลงว่าท่านเลยตีลงในขั้นวะสามสี่ขั้นเนาะ ที่แรกสองขั้นก่อน <laughs> กำมังมาทักทายครับผม ตอนนี้ก็ สงสัยสิมีแค่สองตัวนะครับที่มารอกินเหยื่อเขาอยู่ อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยว ลุ้นกันต่อไป สิมีมาอีกวะ <laughs> กำมังครับผมใส่ดีอยู่ ถือว่าโอเคครับมื้อนี้ เป็นแบบมื้อวานเลยไม้แรกตีลงไปกินเลย แต่งเป็นกระมังเนาะ ก็ลุ้นกันไปครับว่าจะมี ปลาหยังอีกวะ หรือว่าสิมีแต่ปลากระมังอ่อยต่อยคือมื้อวานเนาะ <laughs> โอเคครับตกปลาครับผมเป็นการพักผ่อนนะครับเนาะอย่าไปซีเรียสโอเคครับ คันนี้ย้อนนี่ นี่นี่คันนี้ย้อน นี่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  ย้อนแล้วย้อนแล้ว หนักดีแท้ มันก็ฝืดอยู่เดี๋ยวนี้ คือลั่นได้ โอ้ยพันกันมาดิ สู สู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ยังไง ติดต่อโอ้ย อุ้ย ไปยังวะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไปยังวะ เอ๊ะ โอ้โหปลาอะไรวะเนี่ย โอ้กระมังครับกระมัง นะครับ ขาวแวบขาวแวบไม่รู้ว่าติดยังวะนั่น อืม ติดหักไหมดีวะ นี่ไหม ใกล้หอดฟังแล้วไหม นี่ยังวะ คือนี่ยัง หญ้า โอ้ย ติดหญ้าครับนี่ คันนี้ย้อนคันนี้ก็กินอีกโอ้ย คันนี้ก็กินวะ นี่ครับนี่ครับคันแรกนี่ โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว หนักอีกแล้วครับหนักอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ชูครับนี่ สบายแน่ตัวนี้ โอ้โหครับ สบายวะ สบายวะ ขึ้นมามึงอย่ามุดโอ้ยปื้อ ขวดกระมังครับ กระมังยักษ์ โอ้ ปลา โคตรกระมังเลยตัวนี้ พี่น้องโอ้ยตัวนึงติดอยู่นั่นท่านเดะเอาขึ้นได้อยู่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว ปลาดูเบิ่งครับ ปื้อดูตัวปลากระมังไหม อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาดู เบิ่งครับเบิ่ง โอ้ยว่าอยู่ซื่อแน่เนาะ ดูนะ เบิ่งครับ เบิ่งฝ่ามือใส่เพิ่น ปื๊ดเบิ่งครับ ปื๊ด โอเคครับผม ตัวนั้นนั่นเอวขึ้นอยู่นั่นรู้ยังไม่หลุดแล้วบุ เอาจนได้ครับ ไม่เท่ากันมาเลยครับผมเบิ่งตัวปลา เฮีย โอ้ ตัวที่มันของนะครับแล้วมันกินอีกกันเนาะโอเคครับ ได้ตัวนะครับ เบาอยู่เลย อืมสูครับอันนี้มันหันเบาอยู่ อืม สู สู อืม นี่ครับผม กำมังใสสวยสวย ครับผม ตอนนี้กำลังจะประกอบเบ็ดเนาะชุดที่สองครับผมอีกห้าคัน ก็ ลงไป เหยื่อชุดแรกครับผม <laughs> ก็ได้มาจากตัวสี่ห้าตัวเนาะ แก้วครับตัว โอ้โหกระมังใหญ่อ่ะ ใหญ่กว่ามือ มือว่านอีกนะ ป๊าดโธ่กระมังยังบ่โตใหญ่เลยเข้ามาครับน้ำก็ น้ำลึกประมาณบ่หลุดบ่ต่ำกว่าห้าเมตรครับผมเพราะว่าน้ำมันเต็มเลยเนาะ ป๊าดโธ่ น้องนี่เออน้องน้องนี่เขาเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับเฮ็ดคลิปเป็นลงแหครับผม ปีใดบุจำบ่ได้ครับ กดเบิ่งเอาเด้อ ลงแหอิหยังน้อ น้องไผ่ฟ้าเหลื่อมหมู่หกนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ เข้าไปเบิ่งว่าตะกี้มันเป็นหนองแบบใดเนาะ โอเคครับ เตรียมเบ็ดชุดนี้ก็ไปลงข้างๆกันนะครับสแตนก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับ ลุ้นกันต่อเฮา ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วครับ เขาก็ได้ก็ได้มาเรื่อยๆนะครับผม เป็นปลากระมังนั่นแหละ แต่ตะเพียนตัวใหญ่ๆคือว่ามีแล้วเนาะ จะบ่ายสองนะครับก็ได้จักตัวก็ลืมแล้วครับ แต่ว่ามีแต่ตัวงามเนาะกระมังเฮา มื้อนี้ก็จะอยู่ค่ำจักหน่อยครับ ว่ามื้อแลงเฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะ ไปอยู่ค่ำจักหน่อยอยู่ประมาณ พุ่นละครับห้าโมง นิดๆพุ่นละ ห้าโมงอาจจะเป็นห้าโมงครึ่งหกโมง ครับผม บ่ได้เอาไฟมานำเดี๋ยวมันค่ำหลายเราก็ ให้เบิ่งปลานำตอนกลับครับ เดี๋ยวติดตามลุ้นกันต่อครับผม วัดเลย วัดเลยตึงแห้ง ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยสบายแท้ อุ้ยว่ามันสบาย ลอกออกได้เลยหัน เกี่ยวดีอยู่ อืด อืด <laughs> อีแปลงใหญ่ครับผม โอ้ สี่โมงแรงครับ เบิ่งตัวปลา <laughs> ใหญ่แห้งครับ สู่เสย ช่วงแรกครับผมสี่โมงก็น่าจะสี่สิบแล้วล่ะ กินยามมื้อแลง ช่วงบ่ายสามมาสี่โมงนี่เงียบๆอยู่ มากินอีกสี่โมงเลยครับ นี่ ยกเลย กำมังไงครับ ตัวใหญ่ดีครับ นี่ตัวงามเลยใส่รุ่นนี้เลยเนาะ สุดยอดครับ ปลากินช่วงแรกอีดีครับ นี่นี่กินต่อเนื่องเลยขั้นนี้ก็กินนี่ นี่ครับย้อนมาแล้วยอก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 ย้อนเลย สับเลยครับ หนักดีครับตัวนี้ เดี๋ยว หนักดีครับหนักหนัก เอางานงอก มันไปเกี่ยวให้หนังบัดนี้ โอ้ย เกี่ยวลงอุ้มได้บัดนี้ มาสวิงกันครับ ครับสัวจะเอาได้ ทุลักทุเลครับแต่โตดีครับลมตัวสวย หนักครับ อืมบ่ให้มุดหรอปะ กำมังครับกินบ่ย่อนกินยอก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 ครับ นี่ครับผม กำมังรอบเย็นครับ ห้าโมงแล้ว ครับผม ตัวสวยมากเหมือนเดิมครับใหญ่ ใหญ่เหมือนเดิมครับ ช่วงแรกนะครับผมห้าโมงสี่ครึ่งนะครับผม ปลากระสูบสวบปลาน้อย ครับผมบรรยากาศ <laughs> น้องลอยไหล <laughs> มาเบิ่งผลงานกันก่อนครับ กันได้อีกกันเดี๋ยวเพิ่มเติมครับผมมาเบิ่งกัน ผลงานมื้อนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เห็นครับ เห็นไหมครับปลา เรื่องตัวปลาครับ ตัวตัวไง นี่ครับผม มือที่ หนึ่งสอง มือที่สามเขาเนาะ นี่ครับผม โตใหญ่เลยปลาอีแปงใหญ่เลย นี่ โอ้หลายโลอยู่ด้วยนี่ อืม ครับผม มืออื่นก็สิมาอีกครับ บ่พลาดเหยื่อก็ คือไผ่เขียวกับห้ำแล้วก็ขนมปังแค่นี้ครับ โอเคครับ